ก็โฆษณาไปรอบโลกอยู่เหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ ผมขอ
ให้กำลังใจดีมาก <laughs> แต่มาถึง ผู้อภิปรายจากพรรคฝ่ายค้านนะ ท่านสมชายหนองฮีครับเรียนเชิญครับ
ชื่นชมคุณโค้กซีโร่ผมเคยดูรายการของท่านนะครับแต่สิ่งที่จับได้คืออะไรท่านประธานเสียแป้งไม่หนีหรอกถ้าการปฏิบัติมันมาตรฐานเดียวกันมันสองมาตรฐานเพราะฉะนั้นเนี่ย ราชทัณฑ์ในฝันนั้นเนี่ยท่านประธานครับ ข้อเท็จจริงในฐานะที่เข้าออกบางขวางเป็นว่าเล่นเนี่ย เล่าให้ท่านประธานฟังว่าไอ้เวลานอนเนี่ยนะฮะท่านโคกก็จะรู้ผ้าห่มสามผืน ผืนหนึ่งทำหมอนผืนหนึ่งปูนอนผืนหนึ่งเนี่ยก็เอาไว้ห่ม แล้วนอนเนี่ยต้องนอนตะแคง
ทำไมอะครับ
มันไม่มีที่ครับท่านประธานเบียดเสียดยัดเยียดกันมาก
ทำไมไม่ทำเป็นชั้นๆนะครับ
ถ้ามันท่านทำได้อย่างท่านพนมว่ามันก็ดีสิครับงบประมาณไม่มี นะใช้ชีวิตเนี่ยท่านประธานเฉพาะเช็คผู้ต้องขังนับผู้ต้องขังท่านประธานว่าวันหนึ่งนับกี่รอบ
กี่รอบอะครับ
5 รอบครับท่านประธาน
แล้วจะมีเวลาไปทำอย่างอื่นเหรอครับ
ก็ นี่เดี๋ยวก็นับเดี๋ยวก็ต้องเช็ค7 โมงเช้ากินข้าว8 โมงออกกองงานนะเที่ยงกินข้าวข้าวเที่ยง บ่าย 2:30กินข้าวเย็น
โอ้กินเร็ว
บ่าย 3เข้าโรงนอน2 ทุ่มทีวีปิด
อย่างนี้ก็ไม่ได้ดูสภาทอล์กเลยครับ
เพราะฉะนั้น ไม่ ท่านประธานที่เคารพครับพอเข้าไปในราชทัณฑ์เนี่ยอย่างที่ท่านเสน่ห์บอกเนี่ย มีนักโทษท่านประธานขิงกันพูดข่มกันเอ้ย เอ็งนักโทษชั้นไหนวะ อีกคนบอกเฮ้ยฉันเพิ่งเข้ามาใหม่ฉันชั้นกลางเว้ย เฮ้ยแล้วเอ็งล่ะ ฉันชั้นดีเว้ย เอ็งอ่ะฉันเยี่ยมเว้ยมีอยู่คนหนึ่ง ใส่สูท คนเห็นแวบๆไอ้พวกที่อยู่ข้างในก็ตะโกนถามเฮ้ยแล้วเอ็งอ่ะชั้นไหน ชั้น14เว้ย แล้วก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์หายไปเลย นะ
อันนี้ใส่สูตรเลยนะ
ใส่สูทเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยราชทัณฑ์ในฝันเราต้องทำราชทัณฑ์ให้เป็นคุกทิพย์
ครับ
เพราะว่าทิพย์เนี่ยมันย่อมาจากคำว่าทิพยสถาน
อ๋อ
วิมานของเทวดาครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่
คุณสมบัติของนักโทษเทวดาต่อไปเนี่ยใครๆเนี่ยอยากจะเป็นนักโทษเทวดาคุณสมบัตินักโทษเทวดาข้อแรกเลยท่านพนม ต้องมีความสามารถในการโกงเก่งมากแม้กระทั่งวิธีติดคุก
<laughs>
ข้อที่สอง
ลีลาน่ารักมากนะ
ต้องมีเนติบริกร คอยรับใช้หาช่องว่างทางกฎหมาย ช่องว่างทางกฎหมายถ้าจะให้มองเห็นภาพนี่ต้องพูดภาษาอีสาน ช่องว่างเล็กๆนี่ไม่ได้ฮูจิงปิงเนี่ยไม่ได้ ฮูจิงปิงนี่มันฮูแค่นี้
มันแปลว่าอะไรครับ
รูขนาดนี้
อ๋อรูเล็กไป
อ๋อช่องว่างทางกฎหมายใหญ่กว่ารูจิงปิงคือรูจ้องปอง ขนาดนี้ออกไม่ได้ รูจ้องปองขนาดนี้ก็ยังออกไม่ได้ต้องรูจึกวืก ออกได้
อันนี้อลังเลย
อลังเลยท่านประธานครับแล้วต้องมีอะไรคุณสมบัติข้อที่3เวลาป่วย คุณต้องป่วยแบบรักษาไม่หาย ป่วยอมตะนิรันดร์การเทิน ป่วยไปเรื่อยๆจากวันเป็นปีจากปีเป็นเดือนบางทีก็อยู่บ้านบางทีก็อยู่โรงพยาบาล อยู่อย่างนี้ท่านประธาน
ท่านพูดถึงใครครับ
นะ ข้อที่4ต้องมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ที่ทำตัวเหมือน กระทรวงเกษตร
เป็นยังไงครับ
เอาหูไปนาวตาไปไล่ครับท่านประธาน
โอ้
ไม่สนใจงานตัวเอง นะฮะและข้อที่5เนี่ยในสภาสัพเพเหระสภาสถานแห่งนี้ต้องมีองครักษ์ พิทักษ์นักโทษเทวดา ใครพาดพิงถึงไม่ได้ต้องลุกขึ้นประท้วงต้องประท้วงไม่อยู่ในประเด็นพูดถึงคนที่สามไม่ได้ประท้วง พวกนี้จะถือคติว่าด่าพ่อด่าแม่ยังพอคบ ด่านักโทษเทวดาที่เคารพคบไม่ได้
ท่านสมชายพูดถึงใครลุงป้อมรู้เปล่าครับเนี่ย
รู้ลุงป้อมไม่รู้อยู่แล้ว ข้อสุดท้ายเวลาไปถามผู้เกี่ยวข้องต้องมีคุณสมบัติ3อย่างนี่ผมพูดแทนใจพี่โคกผมเลย เพราะมาตรฐานมันไม่เหมือนกัน ไม่อย่างนั้นเสียแป้งไม่ไปหรอก คุณสมบัติของผู้เกี่ยวข้องต้องมี3อย่างคือโบย บอดและก็ใบ ถามอะไรก็โบยกันไปเรื่อยบอกถามราชทัณฑ์ราชทัณฑ์ไปถามหมอถามหมอหมอบอกไปถามคนไข้ถามคนไข้คนไข้ไม่รู้เพราะเมาวายอยู่เอ้ย สุดท้าย เราต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาสท่านประธาน Thailand only ครับ ถ้าเป็นสิ่งของนี่คือ rare item คือเป็นสิ่งของที่หายากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากดูนักโทษเทวดาตัวเป็นๆเนี่ยลิฟต์นี่มันก็ขึ้นลำบากบางทีก็ลิฟต์เสียกล้องเสียโน่นนี่นั่นเสีย เราก็เอาอย่างนี้เลยท่านประธานทำกระเช้า แทนที่จะขึ้นภูกระดึงเนี่ยไม่ต้องเอามาขึ้นชั้น14นี่แหละ ถ่ายทอดขายลิขสิทธิ์ไปทั่วโลกท่านประธาน
โอ้นี่จะดังเป็นเหมือนน้องลิสาเลยแหละ
ลิขสิทธิ์นี่มันต้องขายแพงกว่าฟุตบอลโลกอีก ผมอยากจะจบด้วยเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง มีคณะผู้พิพากษาจากประเทศไทยนี่แหละครับ ไปศึกษาดูงานประเทศเพื่อนบ้านของเราไกด์ก็แนะนำโน่นนี่นั่น ผู้คณะพิพากษาไปเห็นตึกตึกหนึ่งเอ้นี่ คุณไกด์ตึกอะไรเหรอสวยเลย ไกด์ก็บอกว่าอ๋อนี่คือตึกกองบัญชาการกองทัพเรือครับ คณะผู้พิพากษาหัวเราะกลิ้งเลยบอกเฮ้ย ทำไมคุณมีกองบัญชาการกองทัพเรือคุณไม่มีทะเลนี่ ไกด์ก็เลยบอกคณะผู้พิพากษาว่า ก็เหมือนประเทศไทยนั่นแหละครับ ความยุติธรรมไม่มียังมีกระทรวงยุติธรรมเลยครับขอบพระคุณครับท่านประธาน